เรื่องของรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยนะคะถามว่าประเด็นนี้นักเศรษฐศาสตร์มองอย่างไรค่อนข้างเป็นห่วง เรื่องนี้ดร.อมรเทพ จาวลานะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยนะคะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นรัฐบาลเนี่ยต้องเรียกว่ากดดันแล้วกันนะคะกดดันธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการให้ลดดอกเบี้ยหรือแม้แต่ให้ประชุมนัดพิเศษเนี่ยนะคะถามว่าเรื่องนี้นักเศรษฐศาสตร์ประเมินแบบไหนบอกว่าตรงนี้มีผลนะกับการกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาตินะคะเพราะว่าถ้าลดดอกเบี้ยสิ่งหนึ่งที่น่าจะเห็นชัดเจนคือเงินบาทก็อ่อนค่าแล้วก็อาจจะกลายเป็นการประกาศสงครามค่าเงินกับเพื่อนบ้านด้วยดร.อมรเทพพูดตรงทีเดียวค่ะบอกว่าดอกเบี้ยไม่ใช่ยารักษาทุกโรคนะคะถ้าหวังจะพึ่งพาดอกเบี้ยนโยบายถ้าเป็นลดดอกเบี้ยแค่ 0.25 หรือ 0.5% เท่านี้ไม่พอหรอกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถ้าจะหวังหรอก็ต้องไปลดถึง 1.25% ถึงจะมากพอแต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะมีผลข้างเคียงค่ะเงินบาทอ่อนค่าแน่นอนและนั่นอาจจะเป็นการประกาศสงครามค่าเงินกับเพื่อนบ้านได้ดร.อมรเทพบอกว่าบาทที่อ่อนจะแย่งชิงความสามารถในการแข่งขันกับประเทศคู่แข่งและอาจลามเป็นการอ่อนค่าของค่าเงินในภูมิภาคได้ภายหลังนะคะและต่อให้ลดดอกเบี้ยลงก็ทำได้เพียงพยุงเศรษฐกิจไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจคำนี้น่าสนใจนะคะลดดอกเบี้ยแค่พยุงเศรษฐกิจไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามองแล้วการลดดอกเบี้ยน้อยๆ 0.25 0.5% ไม่ได้ช่วยค่ะไม่ว่าจะเป็นการลดรายจ่ายด้านดอกเบี้ยลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าอาจจะพอลดความตึงเครียดได้บ้างสร้างแรงจูงใจได้บ้างให้คนมาใช้จ่ายนะคะแต่ว่าต้องยอมรับนะคะเราเห็นนักเศรษฐศาสตร์พูดตรงกันเมื่อวานนี้ดร.จิติพลก็พูดเหมือนกันว่ากว่าจะส่งผ่านนโยบายการเงินมันต้องใช้เวลานะคะไม่ใช่เหมือนนโยบายการคลังใส่เงินเข้ากระเป๋าปุ๊บสามารถบูสต์เศรษฐกิจได้ทันทีแต่ว่านโยบายการเงินต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ6 เดือนด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เข้ามา support ธนาคารแห่งประเทศไทยจากทางนักเศรษฐศาสตร์ดร.อมรเทพ จาวลาค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ